ทำไมทหารบกไทยถึงพรางรถถังแบบนี้ และการพรางรถถังแบบนี้นั้นคืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับ นี่คือรูปภาพที่ทหารบกไทยเผยแพร่ออกมาเองนะครับ จะเห็นได้เลยว่าทหารบกไทยมีการพรางรถถังโดยใช้ตาข่ายที่เป็นชั้นๆแบบนี้นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็คือ เอ็ม สี่ แปด เอ ห้า นั่นเอง โดยการพรางแบบนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นผ้าแบบ multi camouflage นั่นเองนะครับมีการใช้งานในรัสเซียและยูเครนนั่นเอง โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ากองทัพรัสเซียเองก็ใช้วิธีแบบนี้ในการพรางรถถังเหมือนกันนะครับจะใช้ผ้าที่มีลักษณะเป็นคล้ายตะข่ายหรือใบไม้ซ้อนกันแบบนี้นะครับในการพรางตามกระบอกปืนและตัวรถถังนะครับอย่างแรกนะครับตะข่ายแบบนี้สามารถลดการโดนมองจากกล้องอินฟราเรดจากโดรนได้นะนั่นเองนะครับจะเห็นได้เลยว่านี่คือคลิปของทหารยูเครนนะครับที่มองมายังรถถังของรัสเซียที่เอาตะข่ายแบบนี้คลุมไว้มันจะเห็นเป็นจุดดำๆแบบนี้นะครับและในเวลากลางวันการปรับแต่งแบบนี้เนี่ยทำให้ดูเนียนไปกับภูมิประเทศป่าอีกด้วยนั่นเองนะครับ และถ้าใช้กล้องมองคลื่นความร้อนหรือกล้อง thermal มองมานะครับจะเห็นได้เลยว่าบริเวณที่คลุมผ้าแบบนี้นะครับตัวรถเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับแต่บริเวณตีนตะขาบเนี่ยจะไม่ได้หุ้มก็จะเห็นคลื่นความร้อนได้นะครับแต่ก็เห็นได้เลยว่าสามารถลดการโดนมองจากกล้อง thermal ได้จริงๆนะครับบริเวณที่คลุมเนี่ยก็จะเป็นสีดำแบบนี้นั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารบกไทยถึงพรางรถถังแบบนี้นั่นเองนะครับทำให้ยากต่อการโดนมองเห็นทั้งด้วยสายตาเปล่าและจากกล้องอินฟราเรดและกล้องมองคลื่นความร้อนได้ระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ